เรามาภาวนาทำใจของเราให้สงบตั้งมั่นขึ้นมา ก็เป็นอาหารของใจชนิดหนึ่ง อาหารของใจปกติมันจะไปกินตามรูปตามเสียงตามกลิ่นตามรสตามสัมผัส ตามอารมณ์ที่เรานึกคิด ซึ่งดีบ้างไม่ดีบ้าง เหมือนอาหารของโลก อาหารของร่างกายอาหารของร่างกายมันก็มี ดีบ้างไม่ดีบ้าง และนอกจากนั้นอาหารใจก็มีเจตนาด้วย ซึ่งเจตนาบางอย่างมันก็เป็นเลี้ยงจิตใจของเราให้ดีบางอย่างมันจะทำให้ทำลายสุขภาพจิตใจได้ เพราะฉะนั้นเรื่องอาหารของใจนี้ต้องระมัดระวังให้มากที่สุดเลือกแต่อาหารที่ดีที่ถูกต้อง ที่ท่านสอนให้ภาวนาก็เป็นวิธีปรุงอาหาร จากนายแพทย์ ที่บอกว่าอาหารแบบนี้แหละ จะทำให้จิตใจของเราเข้มแข็งขึ้นมา เพราะใจของเราถ้าคิดว่ามันต้องอยู่อย่างนั้นจึงจะสบายอยู่อย่างนี้จึงจะสบายต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ นั่นแหละใจที่อ่อนแอ อะไรนิดๆเนี่ยไม่ได้เลย ผ่านไปใหญ่เลย แต่ถ้าหากว่าใจเราเข้มแข็งดีมีสติดีมีสมาธิดีอะไรจะเปลี่ยนจะเป็นยังไงเราก็อยู่ได้ ทนได้ โดยใจไม่หนัก ไม่ได้หนักใจ ใจมัน มีความหนักแน่นขึ้นมาแทนที่หมายความว่ามีความเข้มแข็งขึ้นมา พอเราเลี้ยงถูกหลัก เรามีศรัทธา นั่นเป็นอาหารจากชนิดทำให้มันเข้มแข็งขึ้นมาเชื่อในกรรมในผลของกรรม ว่าเราทำความดีในปัจจุบันนี่แหละมันต้องได้ดี ส่วนอดีตที่แล้วแล้วมาก็ แก้ไขไม่ได้แต่ปัจจุบันนี้แก้ไขได้ เราก็มี วิริยะความเพียรแก้ไขตามที่เราพอจะทำได้ มีสติคอยระลึกอยู่เสมออะไรว่าควรอะไรไม่ควร สมาธิ ใจของเราสบายอยู่ในอารมณ์อันเดียว ทำให้จิตใจของเรามีกำลังที่จะสร้างความดีให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป และมีปัญญาคอยจะแก้ไขเหตุการณ์ แก้ไขอารมณ์ ไม่ให้มันทับถมจิตใจเราได้ที่เรียกเป็นอาหารของใจที่เลี้ยงจิตใจของถูกหลักใจก็เข้มแข็งขึ้นมา ต่อสู้กับเหตุการณ์ทั้งหลายได้ เพราะฉะนั้นให้สำนึกอยู่เสมอว่าใจของเรากำลังหาอาหาร จะหากินแบบไหนก็แล้วแต่เจ้าของก็จะรู้จักเลือก ในทางที่ถูก ถ้าเป็นตามหลักของพระพุทธเจ้าใจของเราก็เข้มแข็งขึ้นมา ต่อสู้กับเหตุการณ์ทั้งหลายได้ กำชัยชนะได้